แล้วปู่เพิ่นบอกแล้ววันนี้
ฮะ
บอกแล้ว
เอาเอาเอามีไงเจ๊
ศูนย์อย่าปู่ออกตัวเดียว
โอ้ อุ๊ยถูกใจ
โอ้ยคนเคียงแม่ลูกแล้วเห็นบ่คุณน่ะ
อาด
เออ คนลูกอีหลีตัวน่ะ
โอ้ยลูกอีหลีเออ
คนลุกอีหลีตัวนี้ป้า
เออขนลุกเลยเจ๊
เพิ่นมาหา
เออ
คนลุกอีหลีค่ะพี่น้อง
พูดน่ะเปียสิแสดงนี่มันเป็นมันเป็นอย่างนี้ลูก
ฟันดีไปเจฟันดีไป
ฉันดีเยอะ
เอาเน้นๆเด้อหางเดียวโดดๆ
เออเล่น
อย่าหลายตัวเด้องวดนี้เจ๊
อือฮึ
งวดเดียวหางเดียวว่าเจ๊งวดนี้
อืม
จ้าอ่าฮะ
งวดที่แล้วถือบ่เกาะ
เธอ
หืม
โอ้ยบ่ได้มานำ
ตัวไหนเจ๊
อืมฮึ
ถือตัวไหนงวดที่แล้ว
วันที่แล้วถูกอยู่วะ
เธอ
งวดที่แล้วไม่ได้มาเนาะ
บ่มากกว่าเธอเจ้าเดียวจ้ะ
บ่บ่ได้มาคือกัน
โค้งสุดท้ายนี้เรายังว่าคือบ่มา
อืม
เราได้มาไหม
อ่าเขามาก
เราว่า
โค้งสุดท้ายเราไม่ได้มาเนาะ
ถือคือจ้ะ
ใช่
อืม
เออ
ไม่ได้มา
อ่าฮะ เจ้ามากกว่าเธอกับผู้เดียวล่ะบ่สนใจเจ้าดอก
นั่น ว่าละตัว
อือ
เจถึกตัวไหนครับ
เออ
เจ๊ถือตัวไหนเจ๊
เอากระเทอกัน มันออกตัวเองวะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าโอ้ย
สาม
มันถือว่าศูนย์เก้าอีกบ่ท่านงวดนี้เนาะ
อืม
เอ้าทำไมถึงว่าอย่างนั้นเจ๊
ศูนย์เก้าเก้าหกสามบ่ว่าดอก
มันสิมาตัวเก่าติ
มันมาลักหกผลตัวงวดนี้เห็นบ่เขาเลยว่าลักหกอยู่แม่นบ่
เออ เออ หกอะไรเจ๊ เอาฝันว่ายังไง เอาฝันดีกว่า
อืม
เอาฝันก่อน
ข้อยฝันว่าเขาได้เงินได้ทองอยู่ข้อยฝันดีอยู่
อืม
ข้อยยังบ่ทันได้เป็นโต
โอ
ข้อยฝันอยู่
้ เปิด
ฝันว่าจั่งใดเป็นเงินเป็นทอง
โอ้
ฝันว่าเพิ่นมาบอกข้อยล่ะ เจ้าที่มาบอกข้อยล่ะ
โอ
หนูเจ้าที่
เออ
อีกแล้ว
้ เจ้าที่มาบอกนะครับ
มาบอกข้อยโตเดียวคน
เจ้าที่ที่
อืม
รอเด้อ
โตเดียวโคโล
เขาบ่บอกเจ้าอืม
เอาคือว่าฝันบ่เป็นโต
โตแล้วเพิ่นบอกข้อยบ่ให้บอกผู้ใดบ่ให้บอกผู้ใด
ก็เป็นโตโคโลโคโลตัวนี้
ข้อยเลยอดอดบ่ได้
เออ
อดบ่ได้ว่าสิอักแม่นบ่
เออ
แสดงว่าเจ๊บอกเก็บทรงไม่อยู่แล้ว
เจ้
เก็บไว้อยู่ข้อยว่าจะเอาผู้เดียวข้อย
อืม
เป็นคนอยู่
เออ ว่าจะเอาผู้เดียวแค้นๆข้อยนี่
อืม
โอ้เจเจวอเก็บทรงไม่อยู่นะครับ
อืม
ผมอยากบอกตอนแรกบอกไม่ได้ฝัน
อืม
นะครับ ก็เลยเก็บทรงไม่อยู่
จะอัก
อืม
อักเอาคนเดียว
อืม จ้า
อืม
เอากับผู้เดียว
อักบ่อยู่แล้ว
อักบ่อยู่แล้ว
ตัวเดียวนี่บ่
บุกมาป่านนี่เนาะ
เอาผัวบ่มาหาเอาผัวมาหาเมีย
เฮ้ย
โอ
โอ้
้เครียด
หัวมา
เมียก็มีใหม่แล้ว
เครียดอืม
เมียมีใหม่
มาเด้บัดนี้มางอเด้บัดนี้มางอเมียเด้นี่
มาง้อโลด
เออ
เมียอยู่ผู้เดียวบ่ว่าเสียหลาย
อืม
ไอ้บ่าวมางอเมียก็เด้อบาดที่นี่เออ
เพิ่นก็มา ไอ้บ่าวมา
ฟ้อนจักบาทแหน่
เพิ่นก็มา เพิ่นก็มากระซิบใส่หูข่อยแหละคือ
โอ้
ว่าจะเอาผู้เดียวนั่นตัว
ฟ้อนซะก่อนบ่ได้ฟ้อนได้บ่ถูกนี่
เอ้ยฟังเขาฟ้อนแหน่ ไปอารมณ์ดีคือหยังตัว
ต้องฟ้อนจั่งสิ
เออ
เขาบ่ได้โศกได้เศร้านี่ล่ะ
ถูกเลข
เออไอ้บ่าวมานี่ฟ้อนทันที
อือฮึ หายอยากฟ้อนตะโดนแล้ว
โอ้
ไม่มีใครมา
บ่มีไผเปิดให้
มีไว้มาหาข่อย
บ่มีไผเปิดให้ฟ้อนอ
อือฮึ
งวดนี้แหละเจ๊
างวด
อืม
จะได้ฟ้อนนะเจ๊เนาะ
นี้ล่ะเจ๊
อืมจ้า
อืม
วันนี้สิบ่ได้เอาหมอลำก่อนเพิ่นมาลง
จ้าแต่บ่บอกเจ้าตายหลายตัวเขาบอกเจ้าตัวเดียวเด้อ
อืม
ตัวเดียวเจ๊ๆกับพ่อ
ตัวไหนเจ๊
เดี๋ยวฟ้อนก่อน
บ่บอก
เอา
บ่บอก ฟ้อนบ่ทันแล้วเนาะ
เอามาแล้ว
เอาเปิด
อืม
เอาต้องฟ้อนก่อน
เพื่อนแล้ว
นะฮะปูมาแล้ว
อืม
ปู
อืม
เอ
มาแล้ว โอ้
ย ตัวเดียวเจ๋งๆเด้อปู่
้
อ่าปูเดี๋ยวเก่งเด้อปูเอ้ยอย่าให้เสียชื่อเสียงลูกเด้อ
โอ
อืม
อืม
้
แล้วมาแล้วค่ะ
สองศูนย์เด้อเจ๊
จ้า
แม่นอยู่
เอาแคนๆเลยเด้อ
อ่าเอาคือจังหวัดสองศูนย์
แล้วปู่เพิ่นบอกแล้ววันนี้
ฮะ
อืม
บอกแล้ว
เอาเอาเอามีไงเจ๊
ศูนย์ห้าห้าศูนย์เท่านั้น
โอ้โห
อย่าบอกตัวเดียว
อุ๊ยถูกใจ
โอ้ยคนเคียงแม่ลูกแล้วเห็นบ่คุณน่ะ
อื
อาด
อ คนลูกอีหลีตัวน่ะ
โอ้ยลูกอีหลีเออ
คนลูกอีหลีตัวนี้ป้า
เออขนลุกเลยเจ๊
เพิ่นมาหา
เออ
อ
อีหลีค่ะพี่น้อง
พูดน่ะ
า
แม่สิแสดงนี่มันเป็นมันเป็นเองนี่ลูก
เออ
โอ
คุณน่ะ เห็น้บ่
ขนลุกจริง ๆ เลยอะ
เออ
อืม
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ใช่ไหม
พุ่นน่ะ ใช่พุ่นโอ้ยคนแม่ลูก
เม็ดเดียวเลย
โคโลโคโลเลย
เพิ่นมาหาอืม
อืม
เออ
อืม
ข้อยบ่ได้พี่ตีเดะอีหลีพุ่นคนคน
โอ
เออโอ้ยขนลุกจริง
ก็ลูก
ๆ ครับผม ขน
้
เออ
ลุกเลยเจ๊วอนะฮะ
ใช่คนขนลุก
เจ๊วอขนลุกเลย
ตะกี้ข้อยฟ้อนดีๆข้อยบอกเลขแล้วขนคนขนลุก
เออ
เออ
อืม
จะบ่เชื่อข้อยเนาะ
เชื่อ
เชื่อตั่ว
เชื่อล่ะ
เชื่อเนี่ยขนลุกจริง ๆ
คน
บ่เสีย
เลยครับผม
ขนลุกอืม
จังไหนเนาะเห็นป่านนี้เนาะ
เอ
เพิ่นก็
เออ
้ย
มานั่นเพิ่นมาเข้าสิงข้อย
อืม
เออ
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 มื้อแลงข้อยอยู่อืม
ไปแล้ว ไปแล้ววะนี่
เพิ่นไปแล้ว มันบอกตัวเดียว
เพิ่นมาบอกแล้ว
บอกตัวเดียวเท่านั้น
อืมตัวใดก็เจ
โอ้ศูนย์ห้า
๊
0550น่ะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าห้า
ห้าศูนย์
0550น่ะ
ศูนย์
นั่นล่ะตัวเดียว
อืม
โอ
เก่ง
้
เอ้ยพ่อว่าเนี่ย
ๆอยากได้ก็แทงเอาโลด
เอ
โอ้
ยแท่งเอาแท่งเอาโลดงวดนี้เอา
บอกตัวโลดแทงเอาโลด
เออ
ตัวเดียวนั่นล่ะ
ห้าศูนย์แคนแคน
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโลบ่บอกหลาย
โอ
ช้อบกับ
สามตัวก็ไม่มีวันนี้
จัดขัดกับพานเนาะเจ๊เนาะ
บ่
บอ
เอาเจ๋งๆคืองวดสองศูนย์นะเจ๊เนาะ
อืมนั่นล่ะ
อืม
มื้อแลงข้อยสิเสี่ยงให้อีกซั้นบ่เชื่อข้อย
โอ้เอาไปเสี่ยง
อือฮึ
เอาไปเขียนเสี่ยงพร้อมมันมาบอกมาหาข้อยอีกข้อยสิฝันดีบ่ดีบอก
ก่อนเนาะเจ๊เนาะ อื ม
จ้า
ข้อยสิทุบบอกผู้เดียวข้อย
โอ
เอาคือว่าจัน
้
อีหลีตั่วเลขตัวเดียวข้อยสิบ่ย้านอิหยัง
โอ้ย
เออนำรถเนาะ
ร้อยคูณร้อยก็ได้ตั่วก็ได้เงินกินแล้วตั่วเงินข้อยบ่อึดบ่อยาก
โอ้
เออ
เออ
เลขตัวเดียวเนาะเนาะเอาฟ้อนในเจ๊ฟ้อนอีกว่านี่ปู่เพิ่นสิมาอีกบ่ใจ
เงินข้อยบ่อึดบ่อยาก จ้า ฟ้อนอีกเกินพอมีแรงหัวใจ ม่วนน่ะ มามื้อแลงเพิ่นสิมาตั่วมื้อนี้วันพระแม่นบ่
เมื่อวานเมื่อวาน
มื้อวานนี้
วานติ
มื้อนี้หางหาง
ว่านวันพระ
เตยหาง เออเออเพิ่นก็มาแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ
หาง อืม
เพิ่นมาหาข้อย
เออ
เออ
เออ มาบอกห้าศูนย์เนี่ยเจ๊
เจ้าแฮ่งบ่มาหาใช่
มาจั่งใด
ศูนย์ห้า
เจ้าแฮ่งบ่มาหาข้อย
อ
อืม
ข้อยคิดว่าเจ้าอ่องหลองอ่องหลองอยู่อ้อคือบ่มาแท้น้อว่า
ืม
อองลองอองลอง
อองลองอองลองอยู่
อืม
มันแปลว่าจั่งใดอองลองอ
บ่มา
อ่องหลองติเนาะอ่องหลองอ่องหลอง
องลอง
คิดฮอด
แปลว่าคิดฮอด
เออ
คิดฮอดหลายคิดฮอดเห็นไปเห็นมาเนาะ
ไม่มีใครมาเลย
บ่เห็นโผล่มาผัวฉันคือบ่มาหาว่าซี้ล่ะ
กินฮอด FC หลาย
เออ
ผัวคือโศกคือเศร้าแท้น้อว่าเด้อ
มีเบอร์โทรบ่นี่
ผัวปวดแขนเลยผัวปวดแขนเออ
เป็นหยัง
แขนบวม
คือบ่ คือบ่ให้เมียนวดให้
นวดบ่ได้
ติ
มันสินาบก่อน
ติ ปวดแขนกินยาซะ
หางเดียวเลยเจวอนะ
หางเดียวเด้ออย่าให้เอาหลายหางอะเถาะเอาตัวเดียวนั่นล่ะ
แม่นค่ะเจ๋ง
เจ๋งๆแหน่เถาะ
เจ๋งๆเลย
เจ๋ง
มันเบิดเงินหลาย
แม
เออ
ตัวอะไรเจ๊
่น
50น่ะ
อืม
เจ๋งเจ๋งนะคะ
หาห้าศูนย์ศูนย์ห้า
งามอยู่งามอยู่เจ้
เออใช่ 5005กลับเอาโลด
บนหรือล่างเจ๊
ทั้งบนทั้งล่างล่ะกลับเอาเนาะ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าอย่างเดียวเลย
ใช่สิบ่กลับตับแตกตั่ว
โอ
บ่บนบ่ล่างความสิว่าว่าบ่บอก
้
อืม
อืม
มันมีบนมีล่างหั้นล่ะ
มีบนมีล่าง
อยากคิดฮอดข้อยก็จะมาหานะข้อยเลยดีใจ
อาเจ้สู้จักบาทแหน่
อ๋อ
โซ่ได้ล่ะ
สู้เด็กอะเนาะ
โซ่เลยก็โซ่มาแต่ว่าอีหลาดาวพระศุกร์เสียแล้วติเออเดี๋ยวนะดาวพระศุกร์เนี่ย
อ่า
อยาก
เนี่ย
เม็ดเดียวโคโล
เอาประสุก
เก็บว่าตัวเดียวเด้อเนี่ยเด้อดัง
เออ เอาศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับ
มันมั่นใจไหมเจ๊
จ้า มั่นใจเด้อนี่งวดนี้
อืม
มั่นใจจนว่าข้อยปวด
อีเพิ่นมาคักปานนี้ก็มั่นใจแล้วนะเจ
เออจนว่าข้อยขนคิงลุกข้อยบ่เคยลุกจักเที่ย
อ
อืมขนืแขน
ม
ข้อย อยู่ซื่อๆเออข้อยเลยว่าขนคิงข้อยคือลุก
stand up เลย
อืม
อืม
จั่งซี้
งวดนี้
อืม
จ้างลากจ้า
หางเดียวโคโลเลย
ใช่หางเดียวโคโล
อืม
เจวอขนแขน stand up เลยใช่ไหม
แสดงเสด็จอัพเลย
สู้ๆ
นั่นล่ะเสด็จ
อืม
เจ๋งเจ๋งไผบ่เสียก็สร้าง
อัพละ เจ๋งๆเด้อ มันก็เสียกะสร้างก็เสียผู้เดียวข้อย
ตาใจขึ้นแท้น้อพี่น้อง
เนี่ยปู่ให้ข้อยผู้เดียว
เออ
อื
ศูนย์มึง
ม
นั่นล่ะ
เกิง
ปูปูปูใส่ปูใส่เจวีโอเจว่า
จ้า
เจเว
ไม่ว่าอะไรเจวอล่ะ
ญาติคนญาติเว้า
เปลี่ยนชื่อเจ
ฮะ
ไปเปลี่ยนชื่อเจเป็นเจเว่
จะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเจเวซะแล้ว
โอ้ยค่ะ วันนี้เจ๊วอคนสวยนะ
จ้า
วันนี้มั่นใจไหมเจ๊
คะ
มัน มั่นใจตัว
มั่นใจเลยเหรอครับเนี่ย
อืมมั่นใจ
จักเปอร์เซ็นต์เจ
100%พุ่นล่ะ
ป๊า
โอ
ด
้
มันมา5005เพิ่นบอกแหม
โอ
โอ้้ เจ้าที่ใช่ไหมครับบอกนี่
เจ้าที่เพิ่นมาบอก
อืม
มาสิงข้อยเมื่อคืนนี่
เออ
บัดนี้ลูกสาวบ่ฝันเกี่ยวเจ้าที่แน่บ่
โอ้ ลูกสาวมาอยู่ แฮ่งบ่ได้ฝันได้ว่า
มาหัน
ตัว
จั่งใด
มาทางนี้
อืม
นี้นี่
จักหน่อยนะเจหันมาทางนี้นะ
ตัวนี้นี่อักเอาเลยใช่ไหม
เออลูกสาวก็เลยมาซื้อแต่บักอือไปเฮ็ดกับข้าวมื้ออื่นนี่
โอ
อ๋อเฮ็ด
อืม
้
กับข้าวขายแล้ว
มาจากอาทิตย์เขาโรงเรียน
อืมเพิ่นบ่บอกเลขบ่จ้าเดี๋ยวนี้
โรงเรียน เพิ่นบ่ได้บอก
จ้า
บ่ได้ถามเพิ่น เพิ่นมารับลูกเพิ่นเลยไป
ครับ
เจ้เลยอยู่ผู้เดียว
อืม อืม
มื้อแลงเจ้ก็สินอนเฝ้าอยู่ผู้เดียวล่ะ
เอาหลานบ่นอนนำติ
น้านเขาน้านเขาไปต้องหานำแม่มัน
เออ มาถึงเมื่อยแล้วครับผม
แม่เขามารับ
เอาเอาจริงๆเลยนะเจ๊เนาะ
ใช่ เจ๋งๆเจ้
นอน
อย่าปูฟ้อนแล้ว
เออเออ
นอน
อย่าปูอย่าฟ้อนหลาย
โอ้ โอ้
โอ
อย่าปู
วอด้เอาก็ได้
ปูมวนไหลหาศูนย์ศูนย์ห้าพี่น้อง
ฟ้อนเอา อย่าปูเออ 5005 เด้อ
เอา
อืม
ฮะ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าค่ะ
อืมให้
เจวอมวน
ปีนี้ให้เจ้ดังๆนะเด้ออย่าปูน้องหาได้สาธุ
สาธ
ดังๆนะท้ออย่าอายุเพิ่น
ค่ะ
อืม
ให้ดังนะ
ขอดัง
งวดนี้เจ๊
ขอดังคน
ปีใหม่แล้ว
ขอดัง
เดียว
เนี่ยอือปีใหม่แล้ว
ว่าสิบ่ว่าล่ะเด้
ว่าดังกว่า
ดังผู้เดียวตัว
ใช่ไหมเจ๊
ดังผู้เดียว
สิดังหลายคนแท้
เก็บเก็บทรงไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวส่งมาอยู่อืม
อยากดัง
อยากดัง
จ้า
ขอดังคนเดียววันนี้งวดนี้
ดังผู้เดียว เห็นหน้าลูกตาเต้ามันก็ดีใจเนี่ยปู่เพิ่นว่า
อ่า ครับ
อืม
ดีใจสมชื่อ
วันนี้ขอดัง ตัวใดน้อสิดังงวดนี้
อืม
ก็ 050น่ะเนาะ
ตัวใดเจ้
โอ
ศูนย์ห้า
50 นั่น50 น่ะ
้ ห้าศูนย์ศูนย์
โอ
50 ตัวเดียวน่ะ
ห้า
้
อ๋อ เป็นแนวทางเจวอ
เจ๋งเจ๋งเลยเนาะค่ะเนาะปูมาบอกเมื่อกี้นี่สดสดร้อน
มันบ่แม่น6เด้
เจ
อืม
โอ้ยยังไง อันนี้ก็เป็น
หัวเข้าก็เอาโลดว่าติ
อา
ความ เป็นปู่มา
ย่าปู่เพิ่นมาเข้ามาบอก
มาบอกนะเจเนาะ
เห็นลูกเห็นหลานเพิ่นก็ดีใจย่าปู่เพิ่นว่า
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหางเดียวเลย
จ้าหางเดียว
โอ้ ครับผม
เสียย่าปู่โลด
ครับ เอายังไงก็ต้องขอขอบคุณเจวอนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับ 0550 นะครับ
จ้า
FC ครับ
จ้า
ครับ ขอบคุณครับ